เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย นะครับ สวัสดีนะครับ ผมกินคุงนะครับ และนี่ก็คือโหมด Dark Zone นะครับผม พอดีว่าผมตีเอเลี่ยนเสร็จแล้วก็มันขึ้นมาให้พอดีนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ Dark Zone นะฮะ ก็คือระบบบอสนั่นแหละนะครับ ก็จะมีของแจกเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีบอสให้เราขึ้นมานะครับ ให้เราไปล่าดนุชานะครับ บอสนี่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเจอตัวอะไร คือผมไม่ค่อยเล่นโหมดนี้ เพราะว่าผมชวนเพื่อนไม่มีใครมาช่วยตีเลยนะฮะ เป็นคนที่น่าสงสารมาก <laughs> คนในกองพลแม่งก็ไม่ช่วยอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจโหมดนี้เท่าไหร่นะครับ อ่า มีคนช่วยเราเว้ยเฮ้ย นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันให้เล่นตัวอะไรนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเอาลูเซียมาดีกว่า หรือเปล่าวะ ลูเซียยิงบอสดีสุดแหละนะครับ โอเคนะครับ มีเพื่อนช่วยก็โอเคนะครับ ก็กดไปเลยแล้วกันนะฮะ ถือว่าโชคดีนะ ผมตีเอเลี่ยนแล้วผมได้ Dark Zone พอดีนะครับ เออ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่รีวิวแล้วแหละ <laughs> แต่ไหนๆก็มันได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเล่นนี่แหละ นะฮะ เพราะว่าเล่นเซิร์ฟจีนมาสองเดือนแล้วไม่ได้เข้ามาตีเลยนะครับ นี่นะฮะ ด่านก็จะเป็นแนวนี้นะครับผม ดนุชาตัวเบลอเลย ฮัลโหล นี่นะครับ จะเป็นเหมือนเคยเล่นเนียนบอสกันใช่ไหมของเซิร์ฟไทยนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ แต่บอสจะกลายมาเป็นฮีโร่แทนนะครับ แล้วมันก็จะไม่อยู่เฉยๆด้วยนะฮะ <laughs> จะวิ่ง เรื่อยๆนะครับ โอ้ย เหมือนเอามาผิดอ่ะเอามาทำอะไรวะเนี่ยดนุชา เอ้ยไม่ใช่ดิเอาลูเซียมาทำอะไรเนี่ย คือบอสมันมันวิ่งเรื่อยๆอ่ะ มัน <laughs> มันวิ่งทั้ง map อ่ะ เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วมันขึ้น ยากด้วยนะครับ ทางขึ้น มันคือ buff หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองยิงดูก่อนว่ามันคืออะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เราต้องวิ่งไปตามเพื่อนก่อนนะครับ น่าจะเป็น buff บอสหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ buff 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 ของบอสนะครับ ถ้าบอสมันบอสมันจะวิ่งไปตาม buff นะ เท่าที่ดูนะ นะครับเห็นปะมันมันจะวิ่งไปหา buff นะครับ อันนี้ buff เติมเลือดนะครับ เราต้องทำลาย buff นะฮะ เออ นะครับ แล้วบอสมันก็จะวิ่งหนีเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะตายหาละตอนนี้นะครับ เราต้องวิ่งตามมันนะครับ ไล่ล่ามัน ขออภัยด้วยครับตะกี้ไปกดผิดนะฮะ <laughs> ไปกดไปกดปิดคลิปโทษทีโทษทีนะครับ โอเคนะครับ ก็บอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับนี่คือจบ Dark Zone นะครับ มีแค่นี้ได้ S S S นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เศษเศษของตัวที่เราตีไปนะครับ กับของอัปเกรดเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ้า damage ผมเยอะกว่าว่ะ เออ โหมดนี้นะครับ พลังลบไม่มีผลนะครับ ก็จะมีแค่ดาวปืนนะครับ เหมือนเราลงใต้น้ำทั่วไปนะครับผม พอตีเสร็จแล้วมันก็จะหายไป อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ Dark Zone โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ